เดี๋ยวก่อนนะที่นี่มันที่ไหนและ Cameraman กับ Speaker ก็มาด้วย อัปเกรดกันไหมเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันว่านะก็น่าจะอัปเกรดนะ ฉันว่างั้นนะ มันก็อัปเกรดอยู่ตั้งนานละ แต่ว่าคราวนี้มี Speaker Man ตัวไททันยังไม่มานะ เพราะว่าสร้างยากมากกว่าจะสร้างกว่าก็ปาไปสองชั่วโมงนั่นแหละ ผมเคยสร้างมันเกิดบั๊กเชือกแล้วมันก็เสียเวลามาก เฮ้ย เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เป็นอะไรไหมครับ โอ้ ตอนนี้เราพิสูจน์แล้วว่ามี skibidi toilet มาที่ทางข้างหน้า นี่ เจ้าตัวแมงมุมกำลังยิงอยู่ ไม่เป็นไรเนี่ย ดูมันจะโดดไปกดโถส้วมแล้วนั่นน่ะ ดูนั่นไง ระเบิดแล้ว ระวังตัวระเบิดนะ ตัวตัวแมงมุมนี่เนี่ย ดูดิ โอ้โหจิตติดบั๊กเลย อะไรเนี่ย ระวังมันพุ่งกระโจนเข้าใส่หน้านะ เราไม่รู้ตัวนะ ดูดิ ดู กลิ้งไปไหนก็ไม่รู้ดูดิ แล้วดู ดูนี่ โอ้โห พังเลย มันจะมุ่งใส่โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะข้าวโพดแมน ดูข้างหน้าดี งั้นหรอเมลอนแมน ไปกดชักโครกเร็ว เนี่ย มันร้องเพลงแล้วนะ มันจะกัดมือแล้วอ้ายไม่นะ มันกัดหัวฉัน อ่า ไม่นะ โอ้ย อ่อนแอจัง แค่นี้ก็ง่ายๆละ ดู ดูนะ เนี่ย กดโถส้วมก็ได้แล้วดู ระเบิดมันหมดเลยจนหัวขาดหัวแตกหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย นายคือใครอ่ะ ฉันคือ robot ฉันจะมาพิสูจน์ว่าตรงนี้มีอะไร อุ้ย ตอนนั้นแกลบตัวฉันหมดเลยนะ จนลงคลิปไม่ได้ยอดวิวตกหมดเลย เออขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษอะไร นี่แน่ ขอโทษอะไรไปไกลๆเลย อ่าฉันแค่จะมาคุยกันว่าอะไรเนี่ย โอ้ย หัวระเบิด โอ้โห ระเบิดเลยนะเนี่ย มันโดนชักโครกดูดเข้าไปแล้วก็ โอ้โห พังหมดเลย ไอ้ดำคราบดำๆนี่ก็น่าจะเป็นน้ำมันมากกว่านะ โอ้ย ฉันขาหักแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร สู้ต่อสู้ต่อเพื่อชาติเรานะ ก่อนที่โถส้วมมันจะบุกเราและมันจะไป อ่า ใช้แมงมุมกัดหลัง แมงมุมอะไรมันชื่อพาราไซต์ อ๋อปรสิตงั้นเหรอ โอ้ฉันไม่รู้ดิมันคล้ายแมงมุมดีอ่ะ แล้วจะทำไงดีอ่ะ โอ้ก็ไปดีกว่านะเฮ้ยไปด้วยเฮ้ยอย่าทิ้งฉันไว้นะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยนี่มันกล้องนี่กล้องที่โดนอ่า ปรสิตเนี่ย เออก็น่าจะใช่แหละดูดิมันมากับพวก skibidi ด้วย ดู ดูดิไอตัวใหญ่ๆนะมันคืออะไรฉันไม่รู้เหมือนกันแหละ อ่าฉันว่านะ ทำไงดีอ่ะก็ใช้อันนี้สินี่แน่ นี่ ดู มันจะโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันโดนไหม รอสักพักหนึ่งเฮ้ยมันโดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวข้างหลังมันมันแพร่เชื้อเดี๋ยวก่อน ต้องจัดการละมันก่อนที่มันจะมา นี่ อันนี้ด้วย นี่ นี่ความใหญ่ระดับ อันนั้นเลยนี่ หลักหมื่น ว้าย อะไรเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ โดนเป็นยังไงบ้างว้าย ว้ายอะไรเนี่ยโอ้ยฉันพังหมดแล้ว ว้ายอะไรเนี่ย ฉันตัวแตกแล้ว เฮ้ยมันแพ้ว่ะตัวบางตัวก็ปลอมตัวมากับ skibidi นี่นี่แน่ เป็นไงบ้างโดนฮิวเป็นไง เป็นยังไง นี่แน่ มันก็โดนกัดอยู่ดีว่ะทำไงดี โอเค ได้เวลาจัดการละ ถึงเวลาแล้วสินะเฮ้ยรีบไปกดชักโครกเลยได้ครับข้าวโพดแมน นี่แน่นี่ ผู้เสียสละแห่งความ รู้จัก ว้าย ปู skibidi โดบโดบโดบเซ จะมา skibidi อะไรตรงนี้ดูควันขโมงแล้วเนี่ยจะมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย ว้ายอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนพลังนี่แน่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นี่นายไม่ต้องทำอะไรนี่แน่กดชักโครกตายเลย อ้ายฉันไม่น่าเลยนี่แน่ แต่เวลาทำร้ายนี่ ว้ายไม่น่าหัวขาดเลย โอ้เราว่าปลุก ปรบมือให้ข้าวโพดแมนน่าแข็งแกร่งมากใช่ฉันก็ว่างั้นน่ะใช่เมลอนแมน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรนั่นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรโอ้ไม่ต้องห่วงดอกหรอกนะ เพราะว่านั่นคือตัวบอสหรือว่า G-Man ดูดิ ดูเจ้านั่นยิงยิงยังไงมันก็ไม่ตาย ไอ้ G-Man มันโหดมาก ดูตอนมันยิงเลเซอร์นะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนเลเซอร์มันอยู่ตรงนี้ ดู มันยิงโคตรไกลเลยนะ เนี่ย ไกลจริงๆครับ ดู ยิงไกลมาก ดูดูนั่นสิ ขาแมงมุมขาดเลย ดู ขนาด G-Man ยังยังร้องเพลงได้ขนาดหัวหายไปข้างหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ข้างดิหัวหายไปแล้ว ดู ยังร้องเพลงได้เฉยเลย อืมถึงเวลาแล้วโอเคเพื่อชาติเรานี่แน่ กดชักโครกเรียบร้อยนี่นี่แน่พัง พังโถส้วมนี่แน่เข้าไปในโถส้วม ดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวก่อนกลัวว่ามันจะมีอะไร มานะเนี่ย เฮ้ย skibidi toilet เต็มหมดเลยนี่ อ้ายอะไรเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ พังหมดเลย อะไรเนี่ย ใน G-Man มันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตรงนี้มันมีอะไรชักโครกตรงนี้เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างไหมเนี่ยตรงที่มันร้องเพลงอยู่คอมันเนี่ย มันมีอะไรบ้างเนี่ย ดูก่อนเฮ้ยโถส้วมเต็มไปหมดเลยมัน spawn นี่นะมันมาจากอะไร เฮ้ยโคตรเยอะเลย ดู มัน spawn มาจากไหนเนี่ย เอ้ กดชักโครกเร็วว้ายเกมแหลกละโอ้ยจบคลิปก่อนเดี๋ยวคอมไม่ใช่คอมดิมือถือจะร้อน